ไร้ปาฏิหาริย์ วิรดาวงศ์เทวัญ น้องสาวกุ้งสุธิราชเสียชีวิตแล้ว วิรดาวงศ์เทวัญ น้องสาวของพระเอกลิเกคนดังกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ เสียชีวิตอย่างสงบ หลังเข้ารับการรักษาจากการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการทรงๆ ไม่รู้สึกตัวมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ช่วงระยะเวลาดังกล่าว ครอบครัวหวังให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น โดยใน เฟซบุ๊ก ของกุ้งสุธิราช ได้เปิดเผยไว้ว่า วันนี้คือวันที่ต้องเอ่ยคำลาแล้วจริงๆ ใช่ไหม มันเจ็บปวดใจมากเกินกว่าที่จะยอมรับ แต่มันคือเรื่องจริง หนูเข้มแข็งมากที่สุดแล้ววิ หนูคือดวงใจของพ่อแม่ ดวงใจของพี่ของคิง ของวาคิน เรามีกันแค่สองคนพี่น้อง พี่ก็จะเข้มแข็งเพื่อครอบครัวของเรา เพื่อแม่ เพื่อวาคิน เสียดายที่หนูมีเวลาน้อยเหลือเกินที่จะมีความสุข ได้เห็นลูกนานกว่านี้ ไม่ต้องห่วงนะวิ พี่จะดูแลแม่ ดูแลวาคินให้ดี หลับพักผ่อนให้สบายนะวิ พี่รักหนูสุดหัวใจนะวิ พ่อคงมารับหนูไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะ นางฟ้าของพี่วิรดาวงศ์เทวัญ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที น้องวิรดาเสียชีวิตด้วยอาการอันสงบ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พิธีรดน้ำศพน้องวิรดาที่บ้านวงเทวัญ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เวลา สิบหกนาฬิกา แฟนๆ ที่ทราบข่าวต่างเข้ามาแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัย พร้อมกับส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวัญ